ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชมครับ
ครัวคุณต๋อย มาแล้วจ้ะ
แล้วก็อย่างที่บอกแล้วนะครับ เราเตรียมความอร่อยไว้ให้กับท่านที่นี่ เตรียมเรื่องราวซึ่งเป็นคุณภาพของดีๆไว้ให้กับท่านที่นี่ในรายการนี้
ครับ
นำส่งไปทางบ้านแต่ถ้าเกิดอยากจะเจอกับของดีๆจริงๆในกรุงเทพตรงนี้ก็ต้องไปที่
ครับ ครัวคุณต๋อยเพลสครับ
อันนี้อย่าพลาดเด็ดขาดเลยครับ
อยู่ที่เดอะคริสตัลเอกมัยรามอินทรานะครับคุณผู้ชมครับ ข้างในนะฮะเราแบบสะดวกสบายเลยเปิดแอร์เย็นๆ แล้วก็มีร้านมาเติมเพียบเลยตอนนี้ คือเข้าไปเลยกินได้ตั้งแต่เวลาประมาณสักสิบโมงเราเปิดนะฮะจนถึงสองทุ่มจอดรถสะดวกเลยครับ เข้าไปนั่งได้เลย แอร์เย็นฉ่ำอาหารอร่อยมาก
กล้าพูดเลยนะครับว่าความอร่อยอยู่ที่นั่นจริงๆและร้านอาหารก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะครับ
ใช่ครับ
สี่ห้าสิบ ร้านเลยตอนนี้ปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วนะครับความอร่อยที่พวกเขาเตรียมให้กับท่านนะไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันเย็นได้หมดเลยฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้ทุกมือครับ
ซื้อกลับบ้านได้ทุกมื้อได้ทุกมื้อจริงๆฮะแล้วมันมีอะไรที่เป็นอาหารตามสั่งด้วยเป็นอาหารที่ท่านจะสามารถสั่งกลับบ้านได้หรือว่าอะไรก็ตามที่เลี้ยงกันกินกันตอนเที่ยงๆสำนักงานเนี่ยกินสั่งได้
ครับ ครับ ได้เลยครับ
สั่งแกร็บยังได้
ใช่ครับ คือต้องเล่าก่อนว่า
เบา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 
ทำไมอะไรครับ
<laughs> อะไรครับ
คุณผู้ชมครับทีวีบ้านคุณผู้ชมไม่ได้เสียนะครับเสียงซ่าๆหรือเสียงแบบว่าฮึมฮึมฮึม
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
ฝนตกครับตอนนี้
ฝนตกหนักมากครับฝนตกหนักมาก
ครับ
วันหลังไอ้ที่เบาๆเบาๆเนี่ยนะคุณอะเบาๆหน่อยนะบอกเบาๆ
อ๋อ ผมบอกให้ฟ้าร้องเบาๆครับผม
เออมาคุณก็บอกเบาๆหน่อยก็ได้
เดี๋ยวคุณผู้ชมนั่งบ้านได้ยิน
ครับผม
แต่ว่าถ้าเกิดท่านไปแถวลาดพร้าวถ้าท่านไปลาดพร้าวมันมีร้านร้านหนึ่งอยากแนะนำให้รู้จักนะครับร้านร้านนี้ก็เป็นอะไรที่แตกต่างมากๆแล้วก็เป็นความตั้งใจในการทำอาหารให้ดีและให้อร่อยด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าพูดถึงว่าร้านอร่อยแถวนี้ของเราครั้งนี้เราจะพาท่านไปที่
ครับ ใช่ครับ ลาดพร้าว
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 ร้านลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดาครับ อยู่ซอยลาดพร้าว แปดสิบ นะครับ แยก ยี่สิบหก ครับ หน้าหมู่บ้านซิตี้ทาวน์โฮม ปักหมุดแล้วตามมาได้เลยครับ มาร้านนี้นะ คุณต้องไม่พลาดเลย บะหมี่เกี๊ยวฮ่องเต้ และเมนูฮิตฮิตอีกเพียบเลยครับ คือลุงไก่เนี่ยนะครับ ขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เริ่มจากเขาใช้รถพ่วงข้างอะฮะ ขับขายแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ แวะจอดทุกที่จนได้ฉายาว่าบะหมี่น้ำไหล และไปจอดประจำอยู่ที่สนามกอล์ฟออลสตาร์นะครับในสมัยนั้นนะครับ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ปักหลักขายที่บ้านครับ ในซอยลาดพร้าว แปดสิบ ครับ คุณเพชรซึ่งเป็นลูกนะครับ ดูแลในสาขานี้ครับ ส่วนพี่ชายอีกคนนึงก็ช่วยขยายสาขาไปที่โบเบ้แล้วก็ศูนย์อาหารโรงพยาบาลหัวเฉียวครับ ทีเด็ดของร้านนี้นะครับเคล็ดลับก็ได้อยู่ที่เส้นบะหมี่เนี่ยเขาจะต้องสั่งทำพิเศษเลยนะครับหมูแดงเนี่ยเขาใช้วิธีการย่างในเตาถ่านเพื่อให้มันหอมๆนะครับและย่างใหม่ทุกวันตัวเกี๊ยวนะครับเขาจะมีแปะก๊วยใส่เข้าไปข้างในเพื่อเพิ่ม texture เวลาเราเคี้ยวเข้าไปนะครับน้ำซุปจะปรุงด้วยเครื่องยาจีนน้ำซุปเขาใสแจ๋วเลยนะฮะนี่น่ากินมากเลยปรุงรสชาติแบบขึ้นเหลาในราคาริมทางนะครับเพราะว่าลุงไก่เนี่ยครับตั้งใจอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงความอร่อยได้ง่ายๆราคาไม่แพงนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเมนูเด็ดๆอีกเพียบเลยนะครับทั้งซุปมาแต่ครับขนมจูบฟังไม่ผิดเลยครับกระเพาะปลาโกยซีหมี่สลัดเกี๊ยว ถ้าคุณมาแถวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับร้านลุงไก่บะหมี่เกี๊ยวเทวดาลาดพร้าวแปดสิบแยกยี่สิบหกหน้าหมู่บ้านซิตี้ทาวน์โฮมปัจจุบันมีสามสาขาแต่วันนี้อยู่ในรายการแล้วครับ
นี่เลยนะครับอยู่ดีกันเลยนะครับ
แล้วก็คนทางร้านทายาทนำให้เรา
ใช่
และมาด้วยครับนั่งอยู่ในสตูนะครับสวัสดี
นั่งอยู่นี่เลยนะครับ
อันนี้
ครับ
สวัสดีนี่คือเพชรนี่คือลูกของ
คุณเพชรครับ ลูกของลุงไก่ครับ
ลุงไก่นี่แกน่ารักมากในสมัยก่อนนะเป็นที่พึ่งของคนเลยนะฮะพอ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ตั้งแต่สิบโมงเลสเซประมาณสิบโมงนะคนก็รอกันแล้วเมื่อไหร่รถลุงจะมาสักทีนะฮะแล้วเอ๊ะมองมองกันพอมาปุ๊บก็เหมือนผมผมอยู่ผมอยู่ห้วยขวางก็จะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งซึ่งเป็นร้านรถเข็นแบบเนี้ยเป็นไอ้เขาเรียกอะไรเอารถ
มอไซค์พ่วงข้าง
ไม่ไม่พ่วงข้างอันนี้เป็นเป็นแบบรถคล้ายๆเหมือนกันเลย
ไม่ใช่
ป๊อกป๊อกเงี้ยเหรอ
เหมือนอลูมิเนียมอ่ะอลูมิเนียม
แล้วก็เรามีรถ
ใช่
ใส่เครื่องอยู่ข้างหลังแล้วก็เข็นมาแล้วต๊อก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 โอ้โหพวกผมวิ่งกันหู ป่าราบอ่ะนะแต่นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งซึ่งคุณจะวิ่งกันป่าราบนะครับเพราะความอร่อย
เพื่อไปกิน
น้ำซุปดีมากอ่ะ
ของเขา อ้าวบอกแล้วไงฮะดีแก่ใจ
แต่ว่าเขาบอกเอากุนเชียงอร่อยอ่ะกุนเชียงกุนเชียง
เขาบอกเลยครับแล้วทำไมของผมไม่มีกุนเชียง
เนี่ย
หนูของ
ครับ
อันนี้อันนี้
ของน้ามีของหนูไม่มี
อันนี้คือเส้นบะหมี่เขาสั่งทำพิเศษนะครับสั่งทำพิเศษเลยแล้วก็ตัวเกี๊ยวคุณลองเกี๊ยวเขาหน่อย
สดน้ำตามสดน้ำ
อืม
เกี๊ยวเขาจะมีกรุบกรุบคือมีแปะก๊วยข้างในทีนี้มีเมนูหนึ่งที่เป็นทีเด็ดเขาคือนี้ครับซุปมาแต่ ชื่อนี้เลยครับมันคือราดหน้าไม่เอาเส้นเด็กมาแต่มาสั่งพี่พี่เอาราดหน้าแต่หนูไม่เอาเส้นนะแต่เพิ่มโปรตีนให้หนูหน่อยใส่ไข่เข้าไปด้วย
อืม อ๋อ เขาเลยเรียกซุปมาแต่เออเก่งมากเก่งมาก
แล้วก็มีขนมจูบครับขนมจูบมันเหมือนขนมจีบแต่ว่ามันขนมจีบมันจะตั้งๆขนมจูบเนี่ยมันจะถูกทำให้แบนแล้ววางนอนมา
อ๋อร้ายมาก
นี่ไร้กาดไร้กาด
วิธีคิดวิธีคิดนะ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมจริงนะลูกของลุงไก่ชื่ออะไร
เพชรครับ
เพชรเพชรนี่อาบอกจริงเลยนะลูกบะหมี่หนูอร่อยมากๆอร่อยขนาดที่ว่ากินกินในวันนี้หนูใส่เครื่องของมันเล็กๆนี่นะแล้วเปล่าๆยังไม่ได้คลุกเลยนะยังดูยังอร่อยเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะกินกับหมูแดงของเขากินกับหมูนี่นี่ท่านผู้ชมให้ดูนี่ นี่
อันหมูเด้ง
อันนี้หมูเด้ง
นี่ท่านผู้ชมดูดิใครให้หมูเด้งอย่างเงี้ยร้านเขาจะไม่ดังได้ไงท่านผู้ชม เราเอาหมูเด้งอย่างนี้มานะ
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะข้างหน้า
เนื้อหน่อย
เนี่ย
นี่นะผู้ชมนะเราเอาหมูเด้งมาอย่างนี้นะแล้วก็อย่างนี้นะฮึ หมูเด้งหล่นไม่ได้
เกี๊ยวครับพี่โก้
แล้วนั่นคืออะไร
อันนี้
อร่อย มายองเนสมึง
อันนี้ไว้จิ้มกับเกี๊ยว
ใช่ไหม
อ๋อ
เป็นน้ำสลัดของทางร้านปั่นเองครับ
เพื่อจะจิ้มกับเกี๊ยวใช่ไหม
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อืม บอกแล้วนะร้านนี้ท่านไปเถอะ
เนี่ย
นั่นเป็นความพิถีพิถันเล็กๆน้อยๆของคน
โอ้ยอร่อย อืม
ที่ไม่ได้ตัวใหญ่เลยเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่ตั้งใจทำแล้วก็ส่งทอดมาถึงลูกได้
อืม อืมเกี๊ยวอร่อย
นะเรียนท่านเลยจริงๆนะครับถ้าผ่านไปแถวนั้นเขามีตั้งสามสาขา
มีสามสาขาครับมีลาดพร้าว
อืม
ก็คืออยู่ที่ลาดพร้าวแปดสิบมีโบเบ้นะครับ แล้วก็มีอยู่ในฟู้ดคอร์ทของโรงพยาบาลหัวเฉียว
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ บัวลอยยวน มันนุ่มมันเนียน
มันอร่อยแบบแตกต่างจากบัวลอยบ้านเรา
ตัวแป้งมันนุ่มมากเลยแล้วมันก็หนึบ
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ครัวคุณต๋อย